Dictation น้องแชมเปี้ยน Level หนึ่ง Standard นะคะสอง เจ็ด แปด เพิ่มแปดหักเพื่อนออกเพื่อนของแปดโอเคเซตศูนย์ตอบครับ
สิบเจ็ด
ตอบหนึ่งเจ็ดถูกต้องครับนิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลางข้อต่อไปสี่ สาม หุ้นส่วนของสามคือสองข้างบนหนึ่งเม็ดข้างล่างสองเม็ดปัดลงพร้อมกัน ใช่ครับปัดเศษนิ้วค้างไว้เลยนะโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มเก้า พอไหมไม่พอมองหาเพื่อนใช่ครับเซตศูนย์ตอบ
สิบหก
ตอบหนึ่งหกถูกต้องครับนิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลางอีกหนึ่งข้อนะคะ หก เพิ่มหกนะโอเคปัดเศษนิ้วค้างไว้ด้วยโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มห้าครับ เพิ่มห้าพอไหมหักเพื่อนออกเวลาหักห้าใช้นิ้วไหน ใช่ครับแล้วอย่าลืมใส่สิบปัดเศษนิ้วค้างไว้นะโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มเจ็ด เซตศูนย์ตอบครับ
สิบแปด
ตอบหนึ่งแปดถูกต้องครับเก่งมาก